จ้า
กะต่า นี่คุณแม่เพิ่นเฮ็ดใส่สอยดาว
ใส่สอยดาวจ้า
ใส่สอยดาวแล้วก็ซุ่มอะไร
เออ คือจั่งหลายสีหลากสีดี งามดีเลย
จ้า ซุมหนึ่งก็เอาไว้ถ้าใส่อัน ไว้ถ้าเป็นของชำร่วยให้คณะกฐิน คณะผ้าป่าเพิ่นจ้า แต่ว่าอยู่เทิงพุ้น
เฮ็ดได้หลายอยู่ติแม่
สิบ่ประมาณ 100 แก้มัดตั้ง
นับเท่าใดก่อนแม่ 7 ต่อ 7 ว่าติ
11
11 ต่อ 11 เนาะ
เบิ่ง นับเบิ่งก็ได้ นับเบิ่ง
นี่เนาะ
จ้า
หนึ่ง สอง สาม สี่
เริ่มแต่มุมนี้ไปนะจ๊ะ
เออ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11
โอ้ มุมละ 11
จ้ะ เอา 11 เส้นต่อ 11 เส้นสานกันจ้ะ ว่าจังซี่ก็
บัดนี้ขึ้นมาฮอดนี่แล้วก็จั่งเอาลายใส่
แม่น สานนี่แล้วเราก็เอาอันเส้นน้อย
เส้นน้อย
นี่
เออ
จ้ะ
เส้นน้อยนี่เอาเจ็ด อันนี้เอาหกจ้ะ
ไปได้บ่
ไปบ่ได้ก็มา
เดี๋ยวจะมาหัด เดี๋ยวจะมาหัด
ไปบ่ได้ก็มา
หัดเอาอันเดียวเท่านั้นละ
แม่น
เป็นอันเดียวก็เป็นเบิด
บ่หัดแต่พออัน เบิ่ง ที่ เบิ่งผู้เข้าใจไว้นี่
เออ
อันนี้ก็สิเปียงทางนี้แหน่จักหน่อย
อันหนึ่งต้นทุนประมาณ 20 บาทเนาะแม่เนาะ กลับบ่ฮอดแม่นบ่
คิดว่า เพราะว่าบ่ได้คำนวณจังซั่นแหมว่า เออ เพราะว่าคันยามสิไปเอาเส้นยายเส้นหมดไปเบิดอันนั้นอันนี้หมด เพิ่นก็จกเงินให้ก็ไป
เออ
อันนี้มันหมดประมาณ 4,000 5,000 แล้ว
โอ้
โอ้ย ปีนั้นหมดเป็นหมื่นเลยค่ะ
บัดนี้อันบัดนี้กะต่าได้จักกะต่าบัดนี้
ได้ 100 กว่าแล้ว
เบิด 4,000 โอ้ 100 กว่าแล้ว
ประมาณ 3,000 กว่ามั้ง 4,000 บ่ว่า 3,000 กว่านี่ล่ะ ประมาณ 3,000 กว่านี่ล่ะ แต่ว่าเส้นมันก็เหลืออยู่นั่นนะจ้ะ บ่แม่นว่ามันหมดจะปด
กะต่าเฮ็ดใส่สอยดาว
จ้ะ บัดนี้อันลวด
สมดุลกันพอดีเด้อเนาะ
มันก็ลวด คันเฮาเฮ็ดตะกร้าเปนี่มันก็เป็นสายยางจ้ะ เฮาถัก เฮาบ่ได้ มีขั้นสอง เฮาถักเฮาก็เป็นสายยาง ถักเอาใส่ในสายยางก็เป็น
บัตรละ 20 บาทน่ะมันก็เป็นตาเอาโพดแล้วนี่
โอ้ย ปีกายคนได้ผู้ละสองอัน สามอัน สามหน่วย สี่หน่วย ผู้บ่ได้ก็บ่ได้จะเฮ็ดนี่แหละ ผู้อยากได้ก็บ่ได้คักๆ
เนี่ย
เนี่ย
เทิงลายมันงามเนาะแม่เนาะ
แม่น
เนี่ย จ้ะ ลายกะต่าเพิ่นงาม
บัดนี้อันมื้อวานมื้อก่อนก็โทรมา ทางร้านก็โทรมา แม่ เส้นมาใหม่อีกแล้วเด้ มีแต่งามๆ
อ๋อ
หลวงพี่มหาไว้อัน แม่ยาย เขาโทรมาหาผมแล้วเด้ แม่บอกเขาว่าคันเส้นมาใหม่อัน บอกให้เด้อจังซี้นะ บัดนี้มันพอดีกับพ่อเลยบ่ได้ไปเอาเลยบัดนี้
จังซี่นี่สี่เครื่องติแม่นี่
มันมีเส้นน้อยจ้ะ
โอ้ เออ เออ เออ
นี่แม่จ้ะ
สำเร็จน้อยก็มี เส้นน้อยก็มี นึกว่าสี่เครื่อง
บ่ได้ฉีก มันฉีกมันสิบ่เสมอนะจ้ะ
อ๋อ
อันนี้โลละ 120 อันนี้ 150 จ้ะ อันนี้ก็ 120 จ้ะ
ครับผม ปู่ <laughs> มาหาหลวงพ่อมหา
นี่ละ อันสองอันนี้มันเป็นโลละ 120 แต่ว่าอันนี้มันเส้นน้อย
ครับผม
เส้นน้อยมันสิแพง มันสิเป็นโลละ 150 แต่ว่ามันก็ได้หลายอยู่ดอกจ้ะ
เออ เออ เออ
บ่มีน้ำเย็นเลยจ้ะ
เพิ่นส่งสิเฮ็ดงานใหญ่อยู่บ่แม่นกฐิน
ฮะ
ส่งสิเฮ็ดงานใหญ่อยู่บ่กฐิน
ก็
ส่งมีสอยดาวสอยหยังนำอยู่ติ
แม่น
โอ้
แต่หังสิบ่ถึงกับว่าใหญ่ เพราะว่ามัน อันเฮ็ดอันนี้มันก็สิจ่อๆ เดี๋ยวมื้อวันที่ 27 เพิ่นก็สิไปอันหลวงพระบาง
เออ
ก็ได้เฮ็ดฟ้าวๆ เพิ่นว่าแล่นๆ ซะ เฮ็ดเมียๆ เฮ็ดกันเมียๆ นั่นพวกเราเข้าใจแล้วสานไปแล้วกำลังสินั่น
เออ
จังได๋จังเขามาดมเพิ่นแล้ว โอ้
นั่นล่ะ เออ มันมาหาหลวงพ่อ <laughs> มันมักพระ
มาอยู่นี่
เต้ เออ
หลวงตาแล้วเลี้ยงหลวงตา
เออ นั่นแม่หยาดเป็นแล้ว คนเคยสานเนาะ
แต่ผู้เคยสานเบิ่งมันก็ฮู้โลดจ้ะ มันก็เป็นง่ายๆ โลด
เดี๋ยวสิเอาไปไว้ให้อันเตรียมไว้เฮ็ดเป็นปีเลยเด้ แนวจั่งซี้ เฮ็ดฉลองโบสถ์นะ
คันหมู่บ่หลาย คันพระอาจารย์สิเอาหลาย ก็ต้องเอาเอิ้นหมดบ้านเลย
เต้
ถ้าหมู่ผู้ขาเป็นเดือนสองเดือนเข้ามาล่ะ
โอ้
เฮ็ดสี่คนนี่ก็อัน สองคนนี่ก็ไปเกี่ยวข้าว ก็อยู่แต่สองคนนี่ บัดนี้ผู้นี้ก็ใส่ของบ่ทัน ใส่หมู่บ่ทันเป็น ก็มีแต่ผู้นี้
โอ้ ต้องเอาเฮ็ดเบิดบ้านเลยติ
จ้า กันสามัคคีกันเฮ็ดหมดเลย อันเฮ็ดหลาย เขาเจ้าก็อ้างว่า เฮ็ดหามัน ปลูกมัน
ยากนั่นยากนี่
บัดซุ่ม
หลายจังสิ
ซุ่มนี่ซุ่มเหลือเวียกเท่าใดผู้นี้ได้มาเฮ็ดก็อยู่นี่ บ่เหลือซั่นว่า
นั่งท่านี่
พระอาจารย์ที่เอาจัก 1,000 ลูกนะ
โอ้ย เป็น 1,000 ลูกอะ
ที่ว่าจัก 1,000 ลูก
โอ้ย อยากมีกำลังไปเฮ็ดซอยเด้
<laughs> 1,000 หน่วย เฮ็ดสอยดาว อย่างละ 1,000 นะแม่ แนวอื่นอีก เอาเสียกมาให้พี่รถแล้วเนาะ
เออ เอามาก็ดีคือกัน
ก็ดีคือกัน
ไปมันสิลำบากมาส่ง เอานี่มาส่ง มาส่ง บัดนี้จังมาเอา แม่น
เดี๋ยวรับ เดี๋ยวส่ง เดี๋ยวรับ
เดี๋ยวก็เอาอัน หรือว่าเอาคนมาเรียนนำจั่งซี้เนาะ
แม่นจ้า
นี่เด้แม่มันเฮ็ดหยัง
แม่นนี่เราก็สิเป็นแล้วนี่
คันเฮ็ดสมควร
เฮ็ดมื้อละหน่วย มื้อหยังเฮ็ดเล่นไปนะ
หน่วย มื้อละสองหน่วย มื้อละหน่วยสองหน่วย หาลางมื้อก็บ่ได้ตั้งใจมาเฮ็ด เอาก็มาตั้งใจมาเฮ็ด เพิ่นก็เอิ้นไปอันนั้น อันนี้ก็ อันนี้ก็สำคัญแล้วจังได้มา พอวันเกิด
สมมุติว่า 20 คูณ 1,000 เนี่ยแม่ออเท่าใด คูณเบิ่งดูแม่ออ แม่
คูณบ่เป็นโทรศัพท์
ติ มันสิเป็นได้เงินเท่าใดนะ 20 บาทคูณพันนะ
เฮาปีกายเพิ่นได้ เฮามีหลายบาทอยู่
ได้เงินก็หลายอย่างอยู่
เฮาก็หลายอย่างอยู่ เฮาก็พูดถึงว่ามันก็ต้องมีหลายอย่าง
คะกันหลายแนว
จ้า มี
เอารางวัลใหญ่ อันนี้ก็ถือว่ารางวัลใหญ่เด้นี่
ผ้าเช็ดเท้า ผ้าเช็ดเท้าหมู่ผู้ข้าก็เฮ็ด
โอ้
ผู้ข้าก็สอนให้พระให้เณรเพิ่น
เอา เฮาเอาผ้ามาใส่บัดนี้
อยู่โรงงานหม่องใด
เอาผ้ามาแต่โรงงานอยู่บ้าน
เออ
ทาง
เขาให้หลายโพด
ตำบลหนองไผ่สูนนี่
อยู่โรงงานน่ะ
อ๋อ
คือบ้านนั้น ห้องค้านี่นะ บ้านห้องค้า
เอามาถักเอาติแม่
มาเฮ็ดเอาจ้า ไปพ่อตาอยู่นี่เพิ่นก็เฮ็ดโฮงให้
เออ
ถักแฮงเฮ็ดง่ายผ้าเช็ดเท้า โอ้ ได้หลาย
อ๋อ
มันก็แม่นน่ะ เราเฮ็ดได้แล้ว
บ่ได้ลงทุนหลายบ่บัดนี้ผ้าเช็ดเท้า
ผ้านั้นเพิ่นให้ฟรีจ้ะ
อ๋อ
เพิ่นให้ฟรี ว่าเฮามาถักแล้วสานกะต่าได้แน่ เฮ็ดผ้าเช็ดเท้าได้แน่ ก็ไปให้เขาเจ้า ไปต้อนเขาเจ้า
อ๋อ
เจ้าก็ดีใจ ได้กะต่าจังซี่ ได้กะต่าจังซี่ เจ้าก็ดีใจ
นั่นนั่นนั่น ได้สูตรใหม่แล้วบัดนี้
เป็นตะเมียนเป็นอีหยังอยู่หั่น เพราะว่า
มันมีหม่องเอาอยู่บ่ผ้าเช็ดเท้านี่ มีเอา
แม่นจ้า
เอาผ้าเศษอยู่บ่
แม่น เป็นโรงงาน
ผ้าเศษตะกี้เพิ่นก็เอาไปทิ้งเนาะ คันก็ถูกจักมีประโยชน์
บ่เอาไปทิ้ง เพิ่นไปขาย เพิ่นขาย เพิ่นชั่งกิโลขาย
แม่น ได้จังซี่มันก็ดีโพดแล้ว เฮาสอยดาว ผ้าเช็ดเท้าอีหยังไป
ผ้าเช็ดเท้าแน่
ได้กะต่า ได้ผ้าเช็ดเท้า
สานตรงนี้แน่
งานฝีมือเนาะ
จ้ะ เฮ็ดตะกี้ก็ไปหัด
หัดคือกัน เสื้อหัดคือกัน
หัดคือกันจ้ะ
มันสอดจบกันนะ สอดกันเดียวกัน
เป็นไปกาว่า
สอดตก
แม่นหลวงพ่อบ่
บ่จ้ะ
หลวงเณร เอ้ย มันหลวงพ่อเณร
เพิ่นไปนำผู้ใดบอก
เอามาเฮ็ด เอามาเฮ็ดอีหยังแม่
เอามาเฮ็ดอัน
แคร่
โอ้
เฮ็ดแคร่ใส่กฐิน ก็เอาหูนี่บ่
จ้า เอาหูเก่า
จ้ะ
เอา หัด หัด หัด
อาจจะไปจำหมู่คนนี้ดิ
ครับ เมื่อได้
เจ้าอีสายก็ข่อยอยู่ เจ้าอีสายอยู่ข่อยอยู่
ใส่ตัว
ผู้หัวทางนี้ก็มาบ่สอนบ่ยากเด้ กับผู้หัวทางนี้ก็สอนยากเด้
แม่น
อันว่าคุณหัวสมองข่อย
งานฝีมือ
นั่นแหละ
ถ้าอยากได้งานก็สลับกัน
โอ้ย ข่อยเพียอันนั่นมันแหม่ ข่อยเพียส่งเป็นกระซ่า
อันนี้พวกงานเสร็จแล้ว เป็นกระเช้า เป็นกระเช้า ซื้อของใส่ไปฝากครูบาอาจารย์ เป็นงานปีใหม่ งานไปคารวะเนาะ
นี่นะเปเปเด้อ
เป็นแอกดีให้
กะต่าที่คุณแม่เพิ่นเฮ็ดใส่สอยดาว
ใส่สอยดาวจ้า
สอยดาวแล้วก็เสียอะไร
เออ คือจั่งหลายสีหลากสีดี งามดีเลย
จ้า ซุมหนึ่งก็เอาไว้ถ้าใส่อัน ไว้ถ้าเป็นของชำร่วยให้คณะกฐิน คณะผ้าป่าเพิ่นจ้า แต่ว่าอยู่เทิงพุ้น
เฮ็ดได้หลายแล้วติแม่
สิบ่ประมาณ 100